กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวชลก็มี <coughs> เรื่องดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วนะครับเนาะเรื่องดีๆในที่นี้มื้อนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก นะครับเนาะ จะไปแสดงอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับอำเภอทรายมูลนะครับเนาะ ซึ่งก่อนจะขึ้นเวทีหรือว่าช่วงหัวค่ำนะครับ บอสโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้มีการแจกเงิน นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานนะครับทุกคนนะครับเนาะคนละหนึ่งอ่าคนร้อยคนละหนึ่งถึงสองร้อยบาทนะครับเนาะนี่ครับนี่เป็นภาพที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นแจกนะครับก็ อ่า เป็นขวัญกำลังใจนี่บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับทำ ทำตลอดนะครับทำตลอดแล้วก็ สิ่งที่ เห็นก็คือ ทีมงาน นะครับทีมงานที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับบ่ว่าสิเป็น ทีมงานคอนวอยทีมงานแสงสีเสียงแล้วก็ ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับก็ได้คือกันนะครับได้หมดทุกคนนะครับ บัดนี้ก็แดนเซอร์พระเอกนางเอกก็ได้ทุกคน <coughs> แต่มีผู้หนึ่งบ่เอาคำเมื่อคืนนะครับ เมื่อผู้หนึ่งบ่เอาก็คือ ครูเอคนนะบ่เอาคนนะนะครับ เปลี่ยนจากเงินสองร้อยเป็น หอมแก้มบอสโจได้บ่นะครับบอสโจแล้วก็บ่ยอมแล้วว่าเราย่านฝนตกแล้วว่าย่าย่าทอย่าทอฝนสิตกแล้วว่า <laughs> นี่ก็คือเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นซึ่ง อ่า เอฟ ซี ก็จะเห็นอ่าตลอดนะครับเห็นแทบ แทบทุกอาทิตย์นะครับเนาะ แทบทุกอาทิตย์หรือบางอาทิตย์เห็นอ่าหลายครั้งก็มีนะครับซึ่ง บ่ว่าสิเป็นอาจบางครั้งก็เป็นพ่อโจบางครั้งก็เป็นน้องอิงบางครั้งก็เป็นอ่า เสี่ยนนท์หรือบางคนที่เพิ่น อ่า เห็นใจหรือว่าอยากให้กำลังใจทีมงานนะครับเพิ่นก็แจกนะครับ ถึงจะคนละสองร้อยบาทแต่รวมกันแล้วนะครับหลายๆคนมันก็หลายไปเองนะครับเนาะพี่น้องนะครับตอนนี้ก็แจกกันอยู่พี่น้องเอ้ย แจกกันอยู่ บ้านนี้ก็ สิ่งที่ น่ายินน่ายินดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ศิลปินดังนะครับนะศิลปินดัง คุณเวียงนฤมลนะครับเพิ่นก็ได้แต่งเพลง นะครับแต่งเพลงแล้วก็มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ในการที่จะเอาไปร้องนะครับเนาะ บอสโจเพิ่นก็ได้มาทำคลิปขอบคุณเวียงนฤมลนะครับว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่ คิดฮอดอีหลาคิดเห็นอีหลานะครับนะแล้วก็แต่งเพลงให้อีหลาร้องนะครับเนาะเพลงนี้สิได้ร้องตอนใดสิได้ร้องบ่แต่ว่าบอสโจเพิ่นเอามาเปิดให้ฟังนะครับ ว่า เป็นเป็นเพลงที่เวียงนฤมลแต่งแล้วก็ร้องนะครับร้องมาอัดอัดเป็นเสียงมานะครับอัดเป็นเพลงมาแล้วก็ มาให้บอสโจนะครับบอสโจเพิ่นก็มาเปิดให้มึงนะครับแล้วก็ซึ่งถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าเพลงนี้เหมาะม่วนปานใดนะครับแล้วก็ไปเบิ่งในคลิปของอ่า อ่า บอสโจนะครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ ซึ่ง เมื่อแล้วก็ ประทับใจนะครับเป็นเรื่องที่ประทับใจน่ายินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอบคุณศิลปินดังเวียงนฤมลนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ ต่อมาก็คือเป็น โชว์นะครับเนาะโชว์ เพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับ <coughs> ซึ่ง <coughs> ก็ขอบคุณ คลิปในช่อง เซียนนท์เซียวบอสโจลำเพลิน Official นะครับที่เพิ่นลงให้มึงนะครับ บ่าวชนก็มาเป็น เล็กๆน้อยๆเพื่อจะ ให้พี่น้องได้รับชมร่วมกันนะครับที่เห็นนี่ก็คือช่วงคอนเสิร์ตนะครับเนาะที่น้องมีขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ เอฟ ซี แม่พี่น้องอุ้ยว่าแม่นมาหมดอำเภออ่า ไส้มุ่นเมื่อคืนนะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับหลายแห้งพี่น้องเลย นะครับ นี่ก็คือซึ่งเอ่อช่วงขึ้น เวทีนะครับเนาะ นะครับ อลังการนะครับทั้งชุดทั้งการ โชว์นะครับอลังการมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์หางเครื่อง แสงสีเสียงนะชุด น้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับอลังการมากเลยพี่น้อง นะครับ บ่าวชนบ่สามารถสิให้เห็นทุกอย่างได้นะครับเพราะว่า คลิปเพิ่นเนาะครับเนาะก็เอามานิดๆหน่อยๆนะเพิ่นก็สิบ่ว่าหยังดอกก็ขอบคุณในช่องเซียนนท์เซียวบอสโจนะครับ อ่าลำเพลิน Official แล้วก็ ขอบคุณข้อมูลจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะบางสิ่งบางอย่างก็มาเปิดเผยให้พี่น้องมึงนะครับบ่ได้ตั้งใจที่จะละเมิดอีหยังนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มารับชมให้กำลังใจบ่าวชน ขอบคุณ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่บ่าวชนมักเว้า ส่วนมากเลยก็คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น บ่ว่าสิเป็นเรื่องอิหยังก็สร้างที่เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าคนที่ ใกล้เคียงไอ้เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะบ่าวชนก็ จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับเนาะมื้อนี้ก็นำเสนอเรื่องที่แจกเงินนะครับ ให้แก่ทีมงานคนละสองร้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานเนาะพี่น้องเนาะถึงจะ คนละบ่หลายก็จริงนะครับแต่ร่วมกันหลายๆคนแล้วมันเป็นเงินจำนวนมากเนาะพี่น้องบ่แม่นเงินน้อยเด้อพี่น้องเนาะก็ถือว่า บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ หลายๆคนมันก็เฮ็ดแบบนี้ตลอดนะครับเนาะเฮ็ดแบบ แทบทุกอาทิตย์เลยนะครับหรือบางครั้งก็บางอาทิตย์ก็สองครั้งก็มีสามครั้งก็มีเนาะแล้วแต่แล้วแต่โอกาสจะจะอำนวยแล้วแต่จังหวะจะอำนวยนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องทุกท่านคลิปนี้บ่าวชนลาไปก่อนก่อนสิลาจากกันก็อ่าอย่าลืมรับชมรับฟังคลิปของบ่าวชนนะครับแล้วก็ รับฟังว่าคลิปหน้าบ่าวชนเสียเรื่องดีๆหยังมาเล่าให้สู่พี่สู่น้องฟังนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้บ่าวชนด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ